สวัสดีค่ะพี่น้องคะกลับมาพบกันแล้วค่ะกับการพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกพบกันวันนี้นะพี่น้องนะในวันอังคารที่ 17 มิถุนายน 2568 วันนี้ค่ะลักษณะอากาศบ้านเราจะเป็นแบบนี้กันแล้วนะคะก่อนอื่นเหมือนเดิมไปแลกข้อมูลมาประกอบการพยากรณ์กันก่อนค่ะ เราไปเริ่มต้นที่แผนที่ประจำวันค่ะในช่วงนี้พี่น้องคะมาแล้วนะที่เป็นรองสีส้มๆเขาเรียกว่ารองมรสุมนะคะ รองมรสุมตัวนี้ค่ะก็ได้พัดผ่านนะคะในบริเวณของทางตอนบนของภาคเหนือค่ะพี่น้องคะเข้าสู่เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนค่ะก็เลยทำให้นะคะในช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะบริเวณของภาคเหนือของประเทศไทยเรานะคะอาจจะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ค่ะ ในส่วนของบ้านเราช่วงนี้ค่ะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะที่มีกำลังปานกลางนะคะพัดปกคลุมในบริเวณของทะเลอันดามัน ภาคใต้และก็อ่าวไทยค่ะทำให้ในช่วงนี้นะคะภาคใต้ของเราก็ยังมีฝนตกอยู่เลยค่ะพี่น้องค่ะ ทีนี้ก็ไปต่อที่ภาพใต้ดาวเทียมกันมั่งค่ะวันนี้นะคะมีค่อนข้างที่จะมาเลยค่ะพี่น้องคะในบริเวณของทะเลอันดามันนะคะแล้วก็มีมั่งค่ะพี่น้องคะที่อยู่ในบริเวณของอ่าวไทยนะคะ ไปที่ภาพเรดาร์ชุมพรวันนี้มีฝนตกแล้วค่ะพี่น้องคะในบริเวณของทะเลอันดามันนะคะแถวๆนาชายฝั่งของประเทศพม่านะคะฝนตกใส่พม่าอยู่ค่ะตอนนี้นะแล้วฝนค่ะในช่วงนี้นะคะมีแนวโน้มค่ะจะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเรื่อยๆหรือว่าทิศตะวันออกนะคะฝนกลุ่มนี้ก็อาจจะเข้าในพื้นที่ของจังหวัดประจวบจังหวัดชุมพรต่อไปค่ะ เรดาร์สทิงพระวันนี้พี่น้องคะก็ยังไม่เห็นคุมฝนแต่ใดที่คือยังไม่เห็นคุมฝนที่ในพื้นที่แต่ว่าอย่าลืมค่ะในช่วงวันบ่ายๆถึงค่ำนะคะบริเวณบ้านเรานะภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราค่ะในช่วงวันบ่ายๆถึงค่ำจะมีฝนในพื้นที่ได้นะคะพี่น้องติดตามข่าวพยากรณ์เรื่อยๆค่ะ ไปต่อกันที่การรายงานอุณหภูมิกันบ้างค่ะอุณหภูมิสูงสุดแหลกว่านะคะเราวัดได้อยู่ที่ 35.5 องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้ค่ะเราวัดได้อยู่ที่ 22.9 องศาเซลเซียสค่ะที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัด Songkhla ค่ะ ไปเลยกันที่ฝนกันมั่งค่ะฝนนี้มันเดิมพี่น้องนะเป็นฝนแหลกว่านะฝนวันนี้ยังตกไม่เสร็จที่นะคะฝนนี้ตกแต่ตี 7ว่าเช้าแหลกว่าจนถึงตี 7ว่าเช้าวันนี้นะคะ แหลกว่ากันในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราก็มีฝนตกพี่น้องนะอยู่ตั้งแต่เกณฑ์เล็กน้อยนะไปจนถึงปานกลางเหมือนเดิมนะเคี้ยวๆฝนเล็กน้อยนะคะเรื่องฝนปานกลางค่ะ แหลกว่ากาฝนตกมาที่สุดนะคะอยู่ที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัด Songkhla นะคะตกอยู่ที่ 24.8 มิลลิเมตรค่ะ เอาละค่ะทีนี้แลกข้อมูลกันหมดแล้วไปแลกการพยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้ค่ะดังที่ได้บอกไว้ช่วงนี้ค่ะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางค่ะ พัดปกคลุมในพื้นที่ของทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยค่ะทำให้ในช่วงนี้นะคะพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราก็จะมีฝน ฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่แล้วส่วนมากจะมีที่พี่น้องคะฝนจะมาถึงบ้านเราในช่วงวันบ่ายๆถึงค่ำนะคะ ทีนี้ไปเลยในรายจังหวัดค่ะเราไปเริ่มที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะวันนี้เพชรบุรีพี่น้องนะประจวบชุมพรค่ะเป็นสีเหลืองนะก็คือมีฝนอยู่ที่ 30% ของพื้นที่รวมไปถึงเกาะสมุยด้วยค่ะ พี่น้องคะในส่วนของพื้นที่จังหวัดอื่นๆค่ะสุราษฎร์นครนะคะยาวลงไปจนถึงนราธิวาสนะคะวันนี้เป็นสีส้มๆคือมีฝนอยู่ที่ 40% ของพื้นที่ค่ะการคาดหมายอุณหภูมิวันนี้นะเราคาดหมายว่าอุณหภูมิต่ำสุดนะคะอยู่ที่ 23-27 องศาเซลเซียสค่ะในส่วนของอุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะคะ เราคาดหมายว่าอยู่ที่ 33-36 องศาเซลเซียสค่ะ ไปต่อที่พี่น้องชาวเรือชาวประมงค่ะในช่วงนี้พี่น้องคะเราไม่ได้มีคำเตือนไรนะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้ลมก็ไม่ค่อยได้แรงนะคะอยู่ในสภาพปกตินะคะลมที่พัดอยู่ในพื้นที่ของอ่าวไทยบ้านเรานะไม่ว่าจะเป็นอ่าวไทยตอนบนหรือว่าอ่าวไทยตอนล่างเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะความเร็วอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทำให้คลื่นนะพี่น้องนะช่วงนี้ค่ะทางอ่าวไทยตอนบนและอ่าวไทยตอนล่างค่ะคลื่นนะคะห่างฝั่งคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ1เมตรค่ะถ้ามีฝนฟ้าคะนองกาคลื่นสูงมากกว่า2เมตรได้เพราะฉะนั้นพี่น้องคะดังที่ได้บอกออกเรือได้ตามปกติแต่ว่าถ้ามีฝนฟ้าคะนองก็ให้พี่น้อง ก็ไปค่ะก็ให้พี่น้องนะหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ ไปต่อกันที่การคาดหมายสภาพอากาศ7วันข้างหน้านี้ค่ะเราไปเริ่มที่พี่น้องภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนก่อนนะคะตั้งแต่วันที่17ไปจนถึงวันที่23นี้นะ พี่น้องคะพี่น้องที่อยู่บริเวณตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงมาจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์นะฝนก็อยู่ที่ 40% ของพื้นที่ตลอดช่วงเลยค่ะ ไปที่พี่น้องภาคใต้ฝั่งตอนล่างค่ะพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะพี่น้องคะช่วงนี้นะฝนก็อยู่ที่ 40-30% ของพื้นที่ค่ะวันนี้อยู่ที่ 40 นะต่อเช้าต่อเรือลดลงนิดเดียวค่ะพี่น้องคะอยู่ที่ 30% ของพื้นที่นะหลังจากนั้นในช่วงวันที่ 20 เป็นต้นไปเป็นจนถึงวันที่ 23 ค่ะพี่น้องคะฝนเพิ่มขึ้นแล้วนะอยู่ที่ 40% ของพื้นที่ค่ะ โอเคพี่น้องคะช่วงนี้ก็สรุปเลยว่าฝนบ้านเรายังไม่หมดที่นะฝนมาจะตกอยู่ในช่วงวันบ่ายๆถึงค่ำพี่น้องคะสังเกตเห็นสักนิดค่ะว่าเวลาฝนมาลมจะแรงพี่น้องระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะคะแล้วถ้าพี่เรามีข้อสงสัยไรเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคะโทรมาหาโบเรานะคะโทรมาท่าโมกุโทรมาท่ามูตูค่ะที่เกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศนะคะที่เบอร์เดิมค่ะ074ค่ะ311 760วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะก่อนกลับมาพบกันใหม่ตอนเช้าแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าว